สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมช่อง BankSpecter นะครับ วันนี้มารีวิว Honda VFR สี่ร้อย แล้วนะครับ พอดีรุ่นน้องเพิ่งไปจัดมานะครับ ก็คือจัดมากับรุ่นพี่กับผมอีกคนนึงนั่นแหละ ไปซื้อต่อเข้ามานะครับ แล้วก็เอาเข้ามา service นะครับ เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ ก็สภาพที่เมื่อเห็นตอนนี้นะครับ ก็คือ Fairing อาร์ ซี สองหนึ่งหนึ่ง ใช่ไหมสองหนึ่งหนึ่ง
สองหนึ่งพี่
หน้า สองหนึ่งหนึ่ง นะ ก็ fairing จะแตกต่างกับ สองหนึ่งสอง นะครับ ในช่วงของ fairing หน้าจะต่างกันนะครับ แต่ว่าในส่วนของท้ายเนี่ยจะคล้ายๆกัน
Okay.
ส่วนข้างหน้าเนี่ยใช้ไฟเขาเรียกอะไรเหมือนโปรเจคเตอร์ป่ะ
ใช่พี่เป็นโเป็นโปรเจคเตอร์
ฮะเออเป็นโปรเจคเตอร์นะ แล้วก็ก็คือไม่ใส่ไฟหน้าเดิมอ่ะปกติถ้าซื้อ fairing มาเนี่ยเขาจะมีไฟตรงนี้มาให้นะครับ แต่ว่าคันนี้ไม่ใส่ใส่เป็นไฟกลมๆคล้ายๆพวก อาร์ วัน อ่ะ ก็มีสองข้างเลยครับอ้าวไฟต่างกันนี่หว่า <laughs> ไฟต่างกัน ส่วนชุดหน้าก็เป็นชุดหน้าเดิมนะครับ แล้วก็ทำเป็นล้อทอง ชุดหน้านี่คือแบบเดิมๆหมดเลย แต่ว่าที่เด็ดๆเนี่ยก็คือมีกันสะบัดนะครับ กันสะบัดผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะของแบรนด์อะไรนะครับ แล้วก็มีไมค์เป็นไมค์ของโคโซ่นะครับอ่ะลองมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือใช้แค่ฟังก์ชันที่เราจะใช้นะ
ใช่พี่
มันปกติมันมีฟังก์ชันเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าก็คือรุ่นเนี้ยของ วี เอฟ อาร์ เนี่ยมันต่อไม่ครบมันต่อไม่ครบตามที่โคโซ่เขามีฟังก์ชันมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้วัดอุณหภูมิก็ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ ไปใช้ในไมโครโซแทน
<laughs> เออไปใช้ในไมโครโซแทนหมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องคราวนี้เครื่องเปลี่ยนเป็นเครื่อง เอ็น ซี สามสิบห้า แล้วนะครับ หรือว่า RVF สี่ร้อย ยัน swing arm ด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่ swing arm pro arm ยัน pro arm ทั้งชุดเลย ยันโช้คนะครับ นี่โช้คสามสิบห้า มันจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับโช้คของ เอ็น ซี สามสิบห้า เป็นแบบนี้ มันจะไม่เหมือนกับรถรุ่นพี่ผมที่ผมรีวิวไปรอบนั้นนะ
Okay.
แล้วก็ในส่วนของล้อนะครับ ก็เป็นล้อ สิบเจ็ด ก็คือชุด pro arm ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดเลยเนี่ย ก็คือยก สามสิบห้า มาใส่ทั้งเซ็ตเลยนะครับ อ่า แล้วก็ fairing ท้ายก็จะเป็นประมาณนี้ ซ้อนได้ แต่ถ้าผมทำผมจะไม่ทำซ้อน <laughs> เน้นขี่คนเดียว แล้วก็ในส่วนของท่อ ท่อก็จริงๆ ตอนแรกไม่ใช่ใบนี้
ไม่ใช่ใบนี้พี่
จะเป็นอีกใบหนึ่งเป็นใบคล้ายๆงวงช้างแต่แบบ
ใช่ใช่เป็นใบ
น่าคล้ายๆงวงช้างแต่ว่างวงช้างจะเป็นอีกทรงหนึ่งอันนั้นจะเป็นออกแบบทรง จี พี หน่อยก็คือลั่นเลยแหละ อันนี้ก็เอาทรงอาคามาใส่ก่อนนะแล้วมาอยู่กับน้องรุ่นน้องผมดีกว่าอ่ะแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร
สวัสดีครับผม ครับอ่าผมชื่อจีนเป็นเจ้าของรถ อาร์ วี เอฟ จีนแดง
จริงนะ <laughs> อ่ะถามหน่อยว่าทำไมถึงเลือกมาใช้
จีนแดง คันนี้นะ
Honda VFR สี่ร้อย ตอนแรกเราขี่ตัวโฟร์แล้วเราขายไป
ใช่ อ่าด้วยเท้าความก่อนนะครับว่าโซโฟเนี่ยมันมีปัญหาเพราะว่าที่ผมเอามามันเป็นสามภาษามิตรแต่ผมก็ไม่แนะนำนะว่าให้ซื้อสามภาษามิตรคือช่วงนั้นด้วยความที่ว่าวัยรุ่นเราอยากได้เราเลยซื้อ
อืม
พอไปพอมามาอ่ามีแฟนก็พาแฟนไปนู่นไปนี่โดนโดนจับรอบแรก
ไม่เข็ด
ไม่เข็ด ที่เดิม แล้วมาโดนรอบสองที่เดิมคราวนี้ก็เลยได้ไปคุยกันในสอนอเลย
ก็คือจบจบเราก็เราก็เลยตัดใจขายรถ
ใช่ ใช่จบใช่จบจบก็เลยจ่ายค่าปงค่าปรับอะไรก็เลยขายรถไปเพราะด้วยความที่ว่าเราเข็ดละกะสัมสามิต
อ่าก็ตามตามนี้ครับผมเคยแนะนำหลายๆคนว่าหลายคนมาถามเยอะเหมือนกันว่าพี่อินวอยสรรพสามิตมันต่างกันไงเอาตามตรงนะไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกันแค่สรรพสามิตมันเสียภาษีการนำเข้าเข้ามาแล้ว
ใช่ แค่ว่าเวลาตำรวจจะยึดเขายึดไม่ได้
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ ยึดไปเจ็ดวันนะไปตรวจสอบว่าสรรพสามิตแท้หรือเปล่าแต่เราก็ตัดใจขายไปนะตัดปัญหา
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ตอน ตัดปัญหาตอนนั้นแล้วก็ตอนนั้นใส่ท่อที่ สั่งกับพี่แบงค์ไป
แล้วก็ไปกับรถซะแล้ว
โคตรโคตรเสียดายพี่เสียเสียดายมากท่อนั้นน่ะ ก็เลยไม่ได้เก็บไว้จนจนเรา อ่าเราก็ทิ้งฝันไปรอบหนึ่ง จนมารอบนี้เรามีกำลังเรามีเราพอมีเงินที่จะซื้อเนี่ยก็เลยไปตามหาจนมาได้คันนี้
อ่ามาได้คันนี้ครับ
จนมาได้คันนี้
อันนี้เป็นรถของรุ่นพี่ผมที่รู้จักกันในเฟซนั่นแหละเขาใช้มาโหใช้มานานมากแต่รถเขาคือ <laughs> บอกก่อนแม่งโคตรแรงเลยคันนี้แต่ว่าคนขับก็จะเป็นสายแบบสายยกล้อ
ใช่เขา
กระแทกคันเร่งหนัก
ใช่เขาจะเป็นสายยกล้อโอ้โหเขาแนะนำให้ลองไปดูคลิปแกโอ้โหยกทั้งนั้นเลย
ๆใช่มีแต่สายยกงั้น
ตัวแรงแรงมาก แรงจนผมขัดแรงจนขนาดผม ไม่กล้าขับเท่าเขาอ่ะ
<laughs>
เพราะคันนี้ก็มันก็ไม่ได้เดิมซะทั้งหมด
ใช่คันนี้ไม่เดิมแล้วก็
ใช่คันนี้ไม่เดิมซะทั้งหมด
ก็บอกก่อนว่าคันนี้เป็นเครื่องสามห้าแต่ผมมีความรู้สึกว่าเขาถอดเฟืองซับเสียงออก เพราะคันเร่งมันเบามือมากคือแตกต่างกับรถผมกับรถพี่ผมคันเร่งจะตึงมือเพราะว่ามันมีเฟืองซับเสียงไว้อยู่มันจะเป็นตัวเหมือนฉุดกำลังฉุดกำลังของเครื่องยนต์ไว้เป็นไง feel การขับตั้งแต่ได้คันนี้มาต่างจากซูโฟไหม
ต่างไหมต่างมาก
นะ
ต่างมากพี่
คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องคือด้วยความที่ว่า ตอนไปเอารถอะกลัวอยู่แล้วไงกลัวว่าแท้ไม่แท้ก็เลยไปดูรถยัน บ้านเขาเลย
ใช่อันนี้เป็นอันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มีประมาณสี่ห้าคนแล้วทักมาในเพจผมไปซื้อรถมาแล้วเหมือนว่าคือไม่เห็นรถตัวจริงอ่ะแล้วสั่งมาพอถึงรถตัวจริงพอเอ้ยพอรถถึงที่คนที่ซื้อแล้วอ่ะโหรถ
จน ใช่
ยับอ่ะก็คืออันนั้นอันนั้นก็คือแบบผมเคยเตือนหลายคนแล้วว่าถ้าจะซื้อรถควรไปดูรถด้วยตัวเองควรเห็นรถอ่ะ
เยอะเยอะ ใช่ควรไปดูรถด้วยตัวเองอันนี้คือ ผม บวกหนึ่งเสียงนะควรไปดูรถด้วยตัวเองดีกว่าถ้าถูกใจคันไหนแล้วเรา อยากได้ แนะนำให้ไปดูรถด้วยตัวเองเพราะว่าเราจะได้รู้ด้วยว่ารถสภาพเป็นยังไง
ใช่เพราะว่าอย่างอันนี้น้องไปเอาที่ระยอง
ระยอง
แล้วก็ขี่กลับมาเลย
ใช่เพราะว่าตอนแรกผมจะไปเอาเอ่อนัดนัดนัดแล้วว่าจะไปดูอ่าพอไปดูเสร็จผมมีนัดอีกคันหนึ่งคือไปดู อี อาร์
อืม
เลยชั่งใจสักพักหนึ่งอีกวันหนึ่งผมก็ทักไป confirm มาแกเลยว่าโอเคพี่ผมเอานะ แต่ผมจะไปเอาที่บ้านแกแกไม่ให้แกให้ผมไปรอที่บึงกาฬ เพื่อที่ว่าแกจะได้ทดสอบรถคันนี้ด้วยว่าโอเคขับทางไกลอ่ะไม่มีปัญหา
อืม
ก็ไม่มีปัญหาจริง
อ่า ก็อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นเหมือนข้อตกลงระหว่างผู้ซื้อผู้ขายผู้ขายก็กล้า
ใช่
confirm อะว่ารถว่ารถเขาจบจริงอ่ะรถเขาดีจริง
ใช่ ใช่จบจริง พอมาที่บึงกาฬผมก็ขับจากเอ้ยบึงกาฬ พอมาที่บ้านบึงอ่าบ้านบึงผมก็ขับจากบ้านบึงกลับมาอ่าคนละเรื่องกับโซโฟ
มันรอบมันมาไวมันฟาดรอบมันฟาด
มากรอบมันใช่รอบฟาดกว่าอะไรกว่า แต่อันนี้มันก็อยู่ที่อ่ามันมันมันก็อยู่ที่ความชอบของส่วนส่วนบุคคลนะครับเพราะว่า อ่าอย่างผมอ่ะมันลองมาสองสองคันแล้วแต่ด้วย feel การขับผมว่าคันนี้จบสุด
อืมเราแสดงว่าก่อนหน้านี้เราไปดูมาหลายคันแล้วก่อนที่จะมาจบที่คันนี้ใช่ไหม
ใช่ไปดูมาหลายคันแล้ว
ใช่ก็แนะนำอ่ะแค่ใครจะซื้อรถก็ควรไปดูรถด้วยตัวเองอ่ะ
อ๋อแล้วก็อีกอย่างนึงพี่ คนที่จะดูรถ ขอแนะนำควรจะมีคนที่เชี่ยวชาญเรื่องรถพวกนี้ด้วยเพราะรถพวกนี้มันไม่ใช่รถใหม่
ใช่
Okay.
มันเป็นรถเก่ามันมีสวมทะเบียนได้อะไรได้เหมือนเหมือนซูเปอร์โฟร์
ใช่ ใช่มัน ใช่มันมันไม่จบแค่ว่าเครื่องดีขี่ได้นะมันมันอยู่หลักๆคือที่ทะเบียนด้วยนะ
ใช่ ใช่ ใช่มันอยู่ที่ทะเบียนด้วยซึ่งหาอ่าถ้าเรารู้จักคนที่ เล่นรถพวกนี้เล่นรถสไตล์นี้เล่นรถยุคนี้ควรมีคนที่ รู้ความรู้นี้สักหน่อย เพราะไม่งั้นถ้าเราซื้อไปใช่บางทีเราอาจจะเจอคนที่ว่าเอ้ยทะเบียนแท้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 แน่นอนแต่พอเราได้มาเราเอาไปเช็คจริงกลับเป็นทะเบียนสวมไม่แท้
จบเลยนะและยิ่งไปขนส่งขนส่งอายัดรถรถเลยนะ
ใช่ กว่าผมจะได้รถคันนี้ผมถามทุกคนถามพี่แบงค์ถามอ่าคนอื่นที่รู้จักกันถามยันแบบ ยันวันนี้ก็เพิ่งจะเอารถไปให้เขาตรวจดูว่ามีอยู่ในระบบหรือเปล่า
ก็คันนี้ก็มี
คือแบบ ใช่ก็มีถือว่าอุ่นใจไปได้ครั้งหนึ่งคันนี้มันเหลือว่า
นะ
fairing มันแปลงมันไปต่ออันนี้คืออีกอย่างหนึ่งที่ผมจะพูดคือ fairing แปลง ต่อทะเบียนได้ไหมถามถามว่าถ้าเอาความจริงอ่ะมันก็ยาก
ก็กำลังภายในสักนิดนึง
ใช่มันต้องมีกำลังภายในสักนิดนึงเราต้องรู้จักพลังลมปราณภายในสักหน่อยนึง
ใช่
เพราะไม่งั้นสภาพนี้ไปยังไงก็ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านยังไงก็ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านยังไงไม่ผ่าน
Okay.
นะแล้วก็เดี๋ยวเกริ่นมาสักสักพักแล้วมาฟังเสียงเครื่องดีกว่าว่าเครื่องที่ถอดเฟืองซับเสียงออกคันเร่งแม่งจะเป็นยังไงผมบอกเลยว่าต่างจากรถผมกับรถรุ่นพี่ผมมากนะลองมาฟังกัน นี่ลองดูใหม่อีกรอบนึง เดี๋ยวก็เปลี่ยนใหม่นะเนี่ย
ใช่เดี๋ยวก็เปลี่ยนพี่เพราะว่ามัน
<laughs>
เล็กไป
ใช่มันมันเล็กนะเนี่ยดู
เล็ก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 มาก
สมมติว่าตรงเนี้ยเป็นมุมที่ขี่รถนะครับดูเพื่อนดู เล็กมากอะเล็กกว่าไมค์ผมอีกเล็กกว่าเยอะเลยแหละ
แต่มันอยู่ที่ความชอบนะ
ใช่ อ๋อคันนี้ คุ้มอย่างหนึ่งอิตาลีด้วย
ใช่คันนี้ที่ได้มาคืออิตาลี
ใช่อิตาลีแท้ด้วยนะ
ประกับ Active แท้
โอ้เนี่ยแล้วได้ประกับ Active ด้วยนะลองมาฟังเสียงเครื่องกันเอา น่าเสียงเครื่องจะมีแบบความดังแก๊กแก๊กแก๊กนิดนึงแต่ผมรู้สึกว่ามันเบากว่า เอ็น ซี สามสิบ นะสามสิบคือแบบแม่งลั่นเลยอ่ะ อ่ะลอง ฟังเสียงคันเร่งดูนะครับ ลองดูที่มือผม โอ้โห แบบ บิดปุ๊บมาบิดปุ๊บมาเลยนะ อ่ะลองดูอีกทีให้ดูอีกที โอ้โหแล้วรอบลงอย่างไวอ่ะ อันนี้ผมไม่ confirm นะว่าเจ้าของเก่าอ่ะรุ่นพี่ผมมาเขาถอดเฟืองซับเสียงออกหรือเปล่านะเพราะว่าผมไม่ได้ถามเขาแต่ผมก็มีความรู้สึกว่าเขาแน่ถอดนะมันมีเสียงมันมันมีเสียงนะแก๊ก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 เนี่ยแหละมันเป็นเสียงที่มันเกิดจากการถอดเฟืองซับเสียงออกนะครับอ๋อคันนี้ลืมบอกไปว่าคันนี้ก็ได้คอคอแต่งด้วย คอเวก้าเวก้าเวก้า
ใช่ ใช่ฟอร์เวก้า
<laughs> น่าจะเวก้านะครับ
ยกเว้นปลายนะปลายปลายถ้าปลายเดิมมาจะเป็นงวงช้างงวงช้างแบบงวงงวงช้างเลยสั้นๆเลยแต่รับประกันความดังดังแน่นอนตำรวจมองนี่ยังยังไงก็มองอะตำรวจอะ
ใช่มันโอ้โหแม่งโคตรดังกว่านั้นน้องรุ่นน้องผมขี่มาคือดังเหมือนผมใส่ท่อ ส่ง อาร์ ซี เลยคล้ายๆกันเลยก็คันนี้คงน่าจะมีประมาณนี้นะคงไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อกล่างคันนี้ไม่ได้ใส่อกล่างเพราะว่าน้องเอารถมา service นะครับอ๋อเมื่อกี้หลายคนอาจจะงงว่าเข้ามา service อะไรก็คือแค่เปลี่ยนอ่างน้ำมันเครื่องนะครับแต่ตอนนี้อ่างน้ำมันเครื่องก็ยังไม่จบยังร้าวอยู่
ยังไม่จบ
<laughs> แล้วก็เปลี่ยนวาล์วน้ำใหม่ก็เดี๋ยวโปรเจกต์ต่อไปนะครับก็คงจะเปลี่ยนเป็นท่อหม้อน้ำซิ่งแล้วก็ไล่ระบบน้ำใหม่นะครับเพราะว่าเหมือนตอนนี้ระบบน้ำยังมีปัญหาอยู่นิดนึง
ใช่มีปัญหานิดนึง
ยังมีน้ำดันแล้วก็พัดลมหมุนกลับด้าน ออกหน้าแล้วความร้อนย้อนกลับเข้าเครื่องจบเลย <laughs> ก็คันนี้ครับจะมีประมาณนี้นะครับก็ยังไงต้องขอบคุณน้องยีนด้วยที่วันนี้เอารถมาให้
ใช่เรียบร้อยเลย
service และรีวิว
ครับผม
<laughs> แล้วรอบหน้าว่างๆเดี๋ยวรอหมดช่วงช่วงนี้ไปก่อนโควิดเนี่ย
ใช่ช่วงนี้ไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้อ่าเอาตรงๆผมก็ไม่ค่อยอยากออกนะ คือคือมาเนี่ยคือผมยังต้องใส่หน้ากากทุกทีจะใส่โม่งไงแต่ครั้นี้คือถอดโม่งออกใส่ใส่หน้ากากแมสเลยเต็มเต็มเต็มที่เลยคือแบบกลัว
<laughs> ใช่ ใช่ช่วงนี้ก็ยังไงฝากเพื่อนๆทุกคนด้วย เรื่องระบาดมันโคตรใกล้ตัวเลยตอนนี้ผมบอกเลย
ใช่ใกล้ตัวมาก
ไม่ได้ไกลตัวเลย ก็ยังไงครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องยีนมาก
ขอบคุณครับ
ที่เอารถเจ้า VFR สี่ร้อย คันนี้นะครับมาให้ผมรีวิว ก็ยังไงนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับยังไงคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
So strong.